กลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ประเด็นในวันนี้นะคะ การเตรียมตัวค่ะในการรับมือนะคะกับมาตรการต่างๆ ที่จะช่วยเหลือแล้วก็รวมไปถึงการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรงมากขึ้น แล้วก็ป้องกันไม่ให้สถานการณ์นั้นมีความบานปลายหรือว่ายืดเยื้อ เรากำลังพูดคุยอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่อง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ ฝ่ายความมั่นคง คุณผู้ชมเองสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยค้างกันไว้นะคะ ในส่วนของการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมไปละ ทีนี้กลับมาในส่วนของการดูแลสถานที่ราชการสำคัญสำคัญต่างๆ ที่ท่านเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับ ในส่วนที่ต้องดูแลเน้นย้ำที่สุดคือที่รัฐสภานะครับทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
นะครับแล้วก็ สำนักพระราชวังต่างๆนะครับในส่วนที่พระองค์ท่านประทับอยู่นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องสวนนพรตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลป้องกันสถานที่ตรงนี้นะครับก็มี
ค่ะ
การประเมินกันว่าควรจะใช้กำลังจำนวนกี่กองร้อยนะครับในแต่ละจุดแต่ละจุดเพราะฉะนั้นกำลังที่จะใช้นั้นเราเตรียมการไว้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของกำลังนั้นสอรสเองเราได้มีเตรียมกำลังไว้ถึง2ส่วน
ค่ะ
ส่วนละ112กองร้อย2 ส่วนก็224กองร้อยแต่เราไม่ได้ใช้หมดตามจำนวนนี้นะครับเราก็จะใช้ตามความจำเป็นในการวางกำลังก็วางตามความจำเป็นนะครับรวมทั้งไปถึงบ้านพักของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ทำเนียบรัฐบาลในรัฐสภานั้นเราจะพยายามดูแลให้ดีที่สุด
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ในขณะนี้ก็ได้มีการวางกำลังไว้แล้วเพื่อจะไม่ให้กระทบต่อประชาชนที่ดำรงชีวิตตามปกตินะครับในเรื่องของการจราจรบ้างก็พยายามจะ
อืมค่ะ
ปิดกั้นในส่วนที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะแยกราชวิถีก็ตามแยกสวนมิสกวันก็ตามแยกมัฆวานก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แยกพาณิชย์นะครับรวมทั้ง แยกขัตติยานีแยกการเรือนซึ่งได้วางไว้วงรอบตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอในการรับกับมวลชนที่จะเคลื่อนมายังจุดต่างๆที่เป็นเป้าหมายของเขาแต่ถ้าเราได้ติดตามข่าวในขณะนี้ก็ทราบนั่นเลยแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
ทางฝ่ายมวลชนต่างๆเองก็ประกาศลักษณะที่ว่าชุมนุมแบบดาวกระจายบ้าง
มีการ
ไม่มีการรวมพลบ้างอย่างนั้นก็แล้วแต่ยุทธวิธีของแต่ละกลุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เชื่อว่าแต่ละกลุ่มนั้นก็ต้องติดตามนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าภาษานักกีฬาว่าสับขาหลอกหรือเปล่านะครับมีการลวงหรือเปล่าเพราะในเรื่องของการดำเนินการอย่างเงี้ยมันอยู่ที่
อืม ค่ะ
ปฏิภาณไหวพริบหรือยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการที่จะแก้ปัญหากันแต่ละสถานการณ์เป็นวันๆหรือเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ
ค่ะ นะคะก็อาจจะมีนะคะบางคำถามนะคะที่มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะ
ครับ
ในส่วนของ กลุ่มที่มีการชุมนุมในแต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะแน่นอนว่าอาจจะมีกลุ่มมวลชนมาร่วมนะคะทำการชุมนุมกลุ่มนี้เจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ให้การดูแลนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกแหละนะคะแล้วก็มีการที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วยโดยที่ไม่ได้มีการใช้กำลังหรือว่าอาวุธใดทั้งสิ้นแต่ที่ก็อาจจะมีความเป็นห่วงในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะมองว่าเอ๊ะ
ครับ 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 ครับ
อาจจะมีการดำเนินการจากกลุ่มพรรคการเมืองตรงนี้ท่านมีความกังวลยังไงบ้างคะ
คือในกลุ่มพรรคการเมืองนั้นผมคิดว่าผมไม่กังวลอะไรมากนะครับเพราะพรรคการเมืองแล้วในการมีปัญหาความขัดแย้งกันเนี่ยต้องไปแก้กันในสภา
ค่ะ
นะครับแต่ในขณะนี้พรรคการเมืองก็ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าในวาระที่1วาระที่2วาระผ่านไปแล้วเนี่ยไม่ยอมโดยเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
จะดำเนินการเรียกร้องต่อทางข้างถนนนั่นนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาดำเนินการแต่ถือว่าการดำเนินการตรงนั้นมันไม่ชอบด้วยกติกามันไม่ได้ชอบด้วยสิ่งที่สังคมยอมรับ
อืม
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทางการเมืองจำนวน8ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2549 จนกระทั่งบัดนี้นะครับ8 ปีก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเป็นเหตุให้ประเทศชาติเสียหายในทุกๆด้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในเรื่องของด้านเศรษฐกิจก็เสียนะครับในเรื่องของสังคมก็เสียนะครับในเรื่องของความมั่นคงก็เสียนะครับในส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาทำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีความเชื่อนะครับว่าเมื่อมีความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ การจะแก้ไขต่างๆนั้นจะต้องแก้ไขด้วยวิธีการเมืองหรือในระบบรัฐสภานะครับสามารถดำเนินการได้
ค่ะ
อย่างวันนี้นะครับได้มีแนวคิดที่ว่าจะมีสภาปฏิรูปทางการเมืองแล้วก็มีการตอบรับมีการดำเนินการอย่างชัดเจนในส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นการดำเนินการที่ถูกต้องนะครับสังคมมนุษย์เนี่ยนะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
แต่เปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้นนะครับสังคมที่ดีขึ้นมีเสรีภาพมากขึ้นไม่ใช่ไปครอบงำส่วนหนึ่งแล้วไปชักจูงให้คนมาเรียกร้องข้างถนนยุยงให้ฐานปฏิวัติประเทศอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สังคมประชาชนต้องเป็นคนตรวจสอบและพิสูจน์เองนะครับ
อืม ค่ะคือแสดงว่าถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองบางพรรคจะไม่เห็นด้วยก็ไม่ว่ากันแต่ให้ไปต่อสู้กันในสภา
ครับ ไม่ว่าครับ ถูกต้องครับ
นะคะน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็สร้างสรรค์ที่สุดนะคะทีนี้นะคะก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่าอาจจะต้องมีการชุมนุมข้ามคืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรุ่งนี้เนี่ยทั้งคืนวันที่6ในส่วนของกลุ่มพรรคการเมืองแล้วก็ท่านประเมินสถานการณ์ดูว่าจะเป็นยังไงคะอาจจะมีการเคลื่อนพลไปยังรัฐสภาหรือเปล่าในส่วนของคืนวันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ คือการชุมนุมของกลุ่มเรียกร้องนะครับไม่ว่าจะชุมนุมณจุดใดนะครับไม่ว่าจะเคลื่อนพลไปที่ใดก็ตามที่เขามีเป้าหมายนะครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับพร้อมรับสถานการณ์ในการเคลื่อนในการวางกำลังเพื่อจะตั้งรับไม่ให้สถานที่ราชการนั้นเสียหายนะครับไม่ให้เกิดความรุนแรงเพราะฉะนั้นผมต้องย้ำในตอนแรกนะครับว่าพระราชบัญญัติความมั่นคงภายในนั้นออกมาเพื่อป้องกันยับยั้งเหตุที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นแล้วอยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับพื้นที่จำกัดเพียง3เขตเท่านั้นในกรุงเทพมหานครจาก50เขตนะครับและในพื้นที่ตรงนี้เองนะก็ยังไม่ได้มีปัญหามากน้อยอะไรแค่ไหนอย่างไร
อืมค่ะ
นะครับในส่วน การดำเนินการทางมาตรการของรัฐนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถคิดว่าสามารถรับมือได้และก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไปได้ครับ
แสดงว่าวันพรุ่งนี้ถ้ากลุ่มการเมืองเนี่ยนะคะพูดง่ายๆอย่างประชาธิปัตย์เองเนี่ยได้มีการชุมนุมกันในบริเวณแยกอุรุพงษ์
ครับ ครับ ครับ
ทั้งคืนเจ้าหน้าที่เองก็จะไปดูแลควบคุม
ครับ
แล้วก็ไป สร้างมาตรการความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนผู้ชุมนุมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในการชุมนุมของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ติดตามนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถานการณ์ณเวลานี้นะครับผมเรียนได้เลยว่าสปกตร.ซึ่งมาดำเนินการตรงนี้ได้มีการติดตามประเมินสถานการณ์ตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมง
ค่ะ
ใครปราศัยที่ไหนพูดอย่างไรนะครับได้เก็บมอนิเตอร์ไว้เป็นเทปหมด ในสิ่งต่างๆตรงนี้แหละครับได้สามารถที่จะให้ประชาชนรู้ได้ว่า
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างไรและจะแก้ไขอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเป็นบทเรียนที่ดีในการที่จะแก้ไขหรือในการรับกับมวลชนในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะนะคะมีเสียงสะท้อนจากคุณผู้ชมนะคะที่ส่งผ่านมายังรายการของเราด้วยนะคะบอกว่าผู้มาชุมนุมถือว่าเป็นคนส่วนน้อยของประชากรในประเทศนะคะดังนั้นก็เดินหน้านิรโทษกรรมต่อไปเพราะถือว่าประชาชนส่วนมากเห็นด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็การชุมนุมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบประชาธิปไตยค่ะ
ครับ
นะคะรวมไปถึงทำอย่างไรจึงจะให้พรรคประชาธิปัตย์นะคะจึงจะเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลก ความชอบธรรมในทุกเรื่องจากจังหวัดกระบี่นะคะ
ครับ
แล้วก็มีก่อนจะตั้งกฎหมายนิรโทษกรรมน่าจะสืบหาความจริงให้ชัดเจนก่อนนะคะรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้รัฐบาลและท่านรองเลขาธิการนายกนะคะจากลำปาง
ครับ ครับ
แล้วก็มีเดินหน้าประเทศไทยดีกว่าพรรคประชาธิปัตย์นะคะหลอกประชาชนอีกแล้วอันนี้เป็นความคิดเห็นนะคะของประชาชนนะคะแล้วก็นี่จากกรุงเทพมหานครบอกพรรคประชาธิปัตย์น่าจะไปชุมนุมภาคใต้น่าจะปราบโจรใต้จริงๆยังมีอีกหลากหลายความคิดเห็นนะคะท่าน
ครับ ครับนี่คือสิ่งที่สะท้อนในสังคมประเทศไทย
ค่ะ
นะครับว่าใน 8 ปีที่ผ่านมานั้นประชาชนคนไทยไม่ได้มีความคิดเพียงคนกลุ่มเดียว
ค่ะ
เหมือนกับที่จะขับไล่รัฐบาล เพราะเชื่อได้เลยว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ ประชาชนรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้ 8 ปี
ค่ะ
เมื่อรู้แล้วเนี่ยเขาก็มีการ ศึกษาติดตาม
ค่ะ
พอจากการศึกษาติดตามแล้วถึงได้ออกมาถึงคำถาม สนับสนุนรัฐบาลให้ดำเนินการในแก้อย่างนี้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งเว้นแต่บางคนบางท่านนั้นที่ยังหลงอยู่นะครับยังไปติดยึดหรือยังเชื่อในสิ่งที่เขายังรักหรือเขาชอบก็แล้วแต่เป็นสิทธิทางความคิดของคนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะเห็นได้เลยว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ได้ประกาศพรบความมั่นคงนะครับ เพื่ออะไรเพื่อสิ่งที่ความวุ่นวายจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ค่ะ
และเพื่อการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของทุกกลุ่ม
ค่ะ
ที่มาเรียกร้องและไม่เรียกร้องรวมทั้งผลกระทบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลดความรุนแรงของสังคมนะครับ
ค่ะท่าน
ซึ่งสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่สังคมรู้
ค่ะ
ว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้ให้ดำเนินการเรียกร้องไปโดยที่ไม่อยู่ในกรอบเขตนะครับ
ค่ะ
ก็จะนำไปสู่ความขัดแย้ง
ค่ะ
ผมถึงได้วกกลับไปว่าการปฏิรูปทางการเมืองหรือการแก้ปัญหาในสภาเป็นทางออกที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะข้อเรียกร้องต่างๆก็ว่ากันไปในส่วนนี้ในส่วนต่างๆครับสังเกตดูได้ว่ากลุ่มเรียกร้อง
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มหน้าเก่าคนเก่าเปลี่ยนชื่อใหม่เท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าดูได้จากท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไว้เมื่อกี้นั่นนะครับรายการก่อนเนี่ยเห็นได้ชัดเจนมีการวิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมืองพอสมควรอันนี้ผมจะไม่ไปดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การยั่วยุชักจูงคนให้หลงผิดหรือมาเชื่อเกลียดรัฐบาลนั้นเป็นสิ่งเขาทำได้แต่ผมเชื่อได้เลยว่าทุกวันนี้คนไทยฉลาดขึ้นเป็นส่วนใหญ่และจำนวนมากแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็น่าเสียดายนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะต้องได้ร่วมพูดคุยกันอีกนะคะเพราะว่าการประเมินสถานการณ์นั้นก็คงจะเป็นไปอย่างวันต่อวันด้วยนะคะแล้วก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เองก็คงจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงไม่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยนะคะจะมาจากสีไหนหรือว่ามาจากกลุ่มใดก็ตามเนี่ยนะคะหน้าที่หลักของทางภาครัฐก็คือการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะท่านพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันจิรภา สีตาบุตรพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณมากๆสำหรับการแสดงความคิดเห็นและการติดตามวันพรุ่งนี้พบกันได้ใหม่เวลาเดิม 3 ทุ่มตรงวันนี้สวัสดีค่ะ